กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟน YouTube ผมบ่าวก๊อตหัวกูด ทำช่อง YouTube Esan channal ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน
<laughs> มาครับพี่น้องปะเนี่ย สวัสดีครับบ่าวก๊อต Esan channel ครับผม สวัสดีแฟน YouTube สู่ผู้สุคนครับFC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้บ่าวก๊อตพามากิน ผัดกะเพราเอ็นไก่พี่น้องครับผม ผักก็มีบักแตงคือเก่าพี่น้องบ่าวก๊อตบักแตงคือเก่าล่ะบ่มบักแตงพี่น้องมื้อใดก็ได้ <laughs> ครับบ่มีอย่างไรครับเอ้า บ่าวก๊อตว่าสิมาแต่ ใส่อันนี้เอาพี่น้องอย่าลืม ก่อนสิกินข้าวกินน้ำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก๊อต Esan channel เด้อพี่น้องเด้อ ต้องบอกก่อนคลิปนี่ละเดี๋ยวพี่น้องที่บ่เบิ่งฮอดจบ ใส่ซอสพริกจักหน่อยพี่น้องบ่ต้องเดียวเบิ่งดอกโอ้โห ใส่บ่ต้องใส่หลายพี่น้องมันสิเผ็ด ใส่เอาซะมี พอพี่น้องพอ มันสิเผ็ดโพด สูตรนี่คือบ่าวก๊อตกินใส่ซอสพริก บ่แล้วพี่น้อง <laughs> พริกไทยอีก <laughs> อย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ หอมมันจังหอมพี่น้องหลายคนแล้ววะ จามซะเนาะพี่น้องจามซะเนาะ อ้าว ครับสูตรนี้มันจากนั้นมื้อนี้บ่มีน้ำซุปดอกพี่น้องบ่ได้ต้มน้ำซุป บ่ได้อันนั่น กินสิละเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาครับมากินข้าวกับบ่ก๊อตเด้อครับเด้อ หิวข้าวหิวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยท้องห้องจอกจอกพี่น้อง มา พี่น้องบ่ทันกินข้าวกินน้ำกันมาเด้อเดี๋ยวบ่ก๊อตอันจวนพริกไทยลงก่อนพี่น้องครับ กินเข้าไปมันสิไงก็ดังเห็นบ่น่ะแต่นี่ก็ตามดังหินๆพี่น้องเอ้ย พอที่ว่า จังไดว่าที่พี่น้องบ่เห็นค่าตัวหรือจังไดบ่ เห็นครับบ่พี่น้องครับ เป็นไงครับ พี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับบ่าวก๊อตนะครับเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวกินน้ำมาครับ มากินเป็นหมู่บ่าวก๊อตเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งดู ซิมเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งดู มื้อนี้ บอกสาวว่า บ่ขอไข่ดาวเด้อมื้อนี้เด้อ เอานี่ละ ล้นๆนี่ละสนอก กะเพราเอ็นไก่ล้นๆนี่ละสนอก พี่น้อง ไก่มาจากตอนกัน พี่น้องเอ้ย หุ่น อุ้ย คำตรงบูมพี่น้องครับ บ่รอช้าแล้วพี่น้องเนาะ เอา คำแรกแหกหมานครับ เอา จวด เอาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า น้ำแดงเลย บักแตงเย็นๆ เข้ากันพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่า กินเผ็ดตาหยิบมดพี่น้อง ระดับตาไว้ซื้อแล้วบ้างเลย มันชื่อหยิบมด เว้ย ลูกโป๊กเป๊กเลย หนึ่งลูกบัตร <laughs> ดีใจได้กินข้าวพี่น้อง หิวข้าว สาวโอฟ้าวเฮ็ดให้กินปึ้งปึ้งลงมา คันบ่ก่อนหิวข้าวเนี่ย บอกสาวโอฟ้าวเลยพี่น้องเอ้ย กินหยังมื้อเนี่ย จังซี่ ฟ้าวเฮ็ดปลองปลอง ปลุกปิ๊กปิ๊กพี่น้องเอ้ย กับบ่ก่อนนี่ล่ะ เด็ดใบกะเพราอะพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย คอห้องดังเจี๊ยกโลด แซ่บ มาเบิ่งพี่น้อง มันสิเบิดหรือว่ามันสิบ่หยัง บ่แม่นถาดน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ เลิกงาน ลงโอลงเฮ็ดโอทีออกทีมากินเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อค่ำมื้อคืน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินเด้อครับเด้อเนี่ย คันบ่นั่นก็มากินกับบ่าวก๊อตเด้อ ใส่ซอสพริกเพิ่มพี่น้อง ให้มันชูรส ชูรส ชูรสให้มันเผ็ดจี๊ดจ๊าดสักหน่อย ตัว แซ่บพี่น้อง แซ่บ กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวก๊อตด้วยครับผม บ่าวก๊อตก็นี่ละ จ้าสิพาไปเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย นี่ละกินข้าวกินน้ำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แนวซีอิ่มที่เต็มเลยพี่น้อง เบิดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิดบ่เนาะ มากินกับบ่าวก๊อตเด้อครับเด้อ โอ้เบิดเด้อเนี่ย กินซอยบ่าวก๊อตเนี่ยนะ ขอบคุณไปยังแม่ครัวคือครับคลิปนี้พี่น้อง แม่ครัวสาวอู้ครับนี่เรากิน ให้บ่าวก๊อตกินโอ้แซ่บพี่น้องครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้พี่น้องเอ้ย ของฮ้อนดีๆพี่น้องครับ ของฮ้อนขอยาวอยู่เลยพี่น้องครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คักเนาะพี่น้องเอ้ย เหี่ยวออกเลยพี่น้อง ว้าว โอ้ ออกฮ้อนวาบๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ รสจัดจ้านพี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ รสนี่ โอ้ สาวจัดให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ยังคักครับ กะเพราเอ็นไก่พี่น้องครับ โอ้ ครับ คลิปนี้ก็มีอะไรครับพี่น้อง พากินข้าวกินน้ำกันคือเก่าเนาะครับเนาะ อาจจะลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อตนะครับเด้อ อีสานชาแนลครับ บ่าวก๊อต Esan channal ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวก๊อตกับสาวโอนี่ด้วยครับ ครับ คลิปนี้ก็มีอะไรครับ ก็กล่าวคำลาไปก่อน คลิปหน้ารอชมกันใหม่ กะจังใดกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ บ่าวก๊อต Esan channal ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม